มาคุยกันถึงเรื่องฟรีแลนซ์ครับ มีคำถามอะไรบ้างครับพี่โบเชิญ
เขาบอกว่ายุคก่อนคนไม่ค่อยอยากทำฟรีแลนซ์ไงเพราะบอกว่าฟรีแลนซ์มันดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วรายได้มันก็แบบไม่แน่นอนอะแต่ว่ายุคนี้เท่าที่ถามเด็กๆมาส่วนใหญ่อยากเป็นฟรีแลนซ์อยากเป็นเจ้าของธุรกิจไม่มีใครอยากทำงานประจำเลยจอยคิดว่าเสน่ห์ฟรีแลนซ์ยังน่าสนใจอยู่ไหม
อืม อืม โทษทีแล้วขอเพิ่มเลย
น่าสนใจ
จอร์จเคยเป็นพนักงานออฟฟิศป่ะ
เคยพี่จริง
ไม่
ๆ จริง ๆ ที่คราวที่แล้วผมบอกว่าชีวิตนี้ผมเริ่มต้นด้วยคำว่า founder ใช่ไหมพี่
เออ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 
อืม
แต่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอันนั้นน่ะคือสิ่งที่ทุกคนรู้ และ และเราก็รู้สึกแบบนั้น
อ่าใช่ใช่
แต่ว่าณ
ใช่
หน้างานจริง ๆ อะที่ผ่านมาผมเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อนนะ ผสมกับ Freelance อ่า
อ๋อ
ผม อันนี้ผมแชร์ให้ฟังเฉยๆ อย่างช่วงแรก ๆ เนี่ย อ่า เราได้เงิน เรารับเงินเนี่ยเป็นคิดตามเทปคือยิ่งเดือนนั้นจำนวนเทปเยอะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็ได้ได้
อ่า
ได้คูณเข้าไปตามเทป
อ่าคล้ายคล้ายๆค่าชั่วโมงอ่าคล้ายๆดีเจดีเจก็จะ
ใช่ครับพี่
อืม
เป็นค่าชั่วโมงอ่ะ
จนผ่านไปถึงประมาณ ประมาณ สอง ปี เขาก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นระบบเงินเดือน ซึ่งโอเคก็มีการคุยกันว่า
อ่า
โอเค อยากได้เงินเดือนประมาณเท่าไร หรือว่าไปจบเงินเดือนที่ประมาณเท่าไร ฉะนั้น
อืม
ผมก็ผ่านมาทั้งแบบ Freelance แล้วก็แบบพนักงานประจำ ผ่านมาจนช่วงว่างงานก็เป็น Freelance รับทำงานบ้างอย่าง
อืม อืม
อย่างพวกพี่ก็คือรับแสดงอย่างเงี้ย มันก็คือ Freelance นับเป็น
อืมอืม
Freelance เนาะ
อืม
ผมรับถ่าย รับตัดรายการก็นับเป็น Freelance ทำพวก animate กราฟิก ทำกราฟิกก็ผมก็นับเป็น Freelance จนมาทำธุรกิจตัวเอง อันนี้ก็เป็นมุมของผู้ประกอบการ
เราเคยแบบว่าฝึกงานเลยป่ะสมัยมหาลัย
ชีวิตนี้ผมเกิดมาไม่รู้จักคำว่าฝึกฝนครับพี่
โอ้โฮ ชื่อ idol กูเลย
หมายถึงอะไร
<chuckles>
คือไม่ฝึกแล้ว
ฝึกฝนด้วยตัวเองไง
ลุยเลยเหรอหรืออะไร
เหี้ยเอ๊ย ฟัง เหี้ยฟังแล้วขึ้นเลยสัตว์ มานี่ มานี่ นี่แหละบอสกูบอสกู
เข้าทางมึงเท่านั้นเองแหละ
เลือกบอสคนนี้ครับ
เออ ผม เออ ด้วย ด้วยมหาลัยไม่มี intern ไม่ต้องไปฝึก
เรียนดนตรีนี่จอร์ดอ่ะอืม
อืม
ใช่ ไปลงภาควิชาบางอย่างทดแทนได้กับหน่วยกิตที่จะต้องคนอื่นไปฝึกงาน
อืม
ก็เลยไม่เคยฝึกงาน แต่ว่าถ้านับเอาเรื่องฝึกเนี่ย ผมว่าผมอะต้องเรียนเยอะกว่าคนทั่วไปอีก เพราะว่าผมจบดนตรี
อืม
แต่ว่าผมมาทำนิเทศผมต้องมาเรียนรู้ใหม่หมด
อืม
Pre Pro Post ตัดต่อยังไง ใช้อะไรตัด เอ่อ motion graphic ทำยังไง ออกแบบกราฟิกทำยังไง
อืม
ใช้อะไรเพื่ออะไร คิดสร้างคอนเทนต์ยังไง ผมเรียนด้วยตัวเองใหม่หมดเลย โดยที่แบบผมไม่ได้เรียนมา
เรียนรู้เอง
เออมันมาจากศูนย์เลยอ่ะ
เรียนรู้นอกตำราทั้งหมด อืม
อืมอืมอืมมันมียุคที่ฟรีแลนซ์บูมมากก็คงช่วงที่ที่จอร์จเริ่มเริ่มโตเติบโตขึ้นมาแบบรับทราบเนี้ยแล้วตอนเนี้ยมันมีการเหมือนกราฟฟรีแลนซ์แม่งตกละเหมือนคนจะต้องไปเป็นเจ้าของธุรกิจเองละแล้วจอร์จมองไงสถานการณ์ตอนนี้
ใช่ๆ อืม ผมว่ามันประกอบจากหลาย Trend นะ Trend หนึ่งก็คือคน blow up เรื่องของการมี ธุรกิจของตัวเอง bold คำนี้หนาๆ ใหญ่ๆ เป้งๆ ในระบบโซเชียล แล้วก็เป็นเหมือนกับแบบ จุดปักธงเพื่อให้ทุกคนนั้นก้าวไปให้ได้ ซึ่งผมว่าก็เป็น
อืมอืม
mindset ที่ดีนะ ในมุมผมนะ
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอด ผมมองว่าทุกคนน่ะควรมีการลงทุนมากมายหลายแบบ ซึ่งแต่ละคนก็ต้องไป manage เองแหละ ว่า ว่าเราเหมาะที่จะลงทุนกับอะไร สิ่งสำคัญคือการเรียงระยะเวลามากกว่าว่า ณ ช่วงนี้ของชีวิตอะเราควรใส่ใจหรือว่าพุ่งไปทางไหนมากกว่า
อื
อื ม อืม ทำหลายอย่างเนี่ยโอเค
ดูทิศทางลม
เออ แต่ต้องรู้ว่าต้องพุ่งทางไหนมากกว่าในช่วงเวลานั้น
ใช่ใช่ใช่พี่
อืม
อืม
อย่างสมมุติว่าเพิ่งเรียนจบไฟ passion ของคนอายุ ยี่สิบ กว่า เราเราต้องตีความก่อนว่า potential ของอายุ ยี่สิบ กว่าที่ สามสิบ กว่าและ สี่สิบ กว่าไม่มีคืออะไร
อือฮึ
อย่างผมอ่ะผมมองว่า ยี่สิบ กว่าเนี่ยคือวัยที่พร้อมจะหกล้มคุกคานอ่ะ ล้มล้มไปก็ไม่เจ็บ
มันให้เวลากับงานได้เต็มที่อะเนาะ
ใช่เพราะว่าผมก็เป็นอย่างนั้นมานะพี่
อืม
ผม
อืม
เงินน้อยไม่เป็นไรเจ๊ง
ลุยแหละ
เจ๊งบงไม่เป็นไร
อืมๆอดได้อา
ใช่
อาๆ
เริ่มใหม่
ๆ
เราไม่ suffer อ่ะ เราเราไม่เจ็บปวดอ่ะ
อืม
แล้วเราไม่จม
อืม
อืม
พอเราล้มปุ๊บพุ่ง
อืม
ล้มปุ๊บพุ่งมันคือวัยนี้มันทำได้
อืม อืม
ฉะนั้น
อืม
น้องๆชอบถามว่า เฮ้ยพี่ งานที่เราทำได้ดีกับงานที่เราแบบอยากจะทำรักมันอ่ะ เราควรพุ่งทางไหน คือถ้าเพิ่งจบแล้วมึงมีแรงอ่ะ มึงไปทางที่มึงรักเลย แล้วงานที่เราทำได้ดีอ่ะ ก็แค่ไม่ต้องทิ้งมัน แต่วันหนึ่งพอเราล้มแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้ว อันนี้เส้นนี้คือเส้นที่เราห้ามเลยไปนะ เราค่อยเอางานที่เราทำได้ดีอ่ะกลับมาประคองชีวิตเรา
อืม หรือบางคนอาจจะโชคดี
อืม
ก็คือว่าลองมุ่งไปทางที่เราชอบ แล้วเสือกได้ดีก็มี ถูกไหม
ใช่พี่
อืม
เออ
ใช่
อืม
ติดป๊อกพอดีอ่ะ อย่างผมอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าติดป๊อกนะ
อืม
สาม ใบหรือ สอง ใบตอนป๊อก
สามใบเลยป๊อกใหญ่เลย
สามใบเลย
<laughs>
พี่เคยป๊อกไม่ได้ดี เพราะว่าชนเจ้า เจ้าก็ป๊อก
อืม
ใช่ <chuckles>
แปดแถวเก้าไป
วัดวา วัดวาก็เลยจบ ๆ กันไป
ไอ้เหี้ย เด้งไม่นับด้วย
ใช่
เดี๋ยวไม่นับ
<chuckles>
จริงๆผมสนับสนุนฟรีแลนซ์ด้วยนะ แต่แค่ว่าผมว่าเทรนด์ของฟรีแลนซ์มันตกลงอ่ะ เพราะว่าเพราะว่าฟรีแลนซ์มันคือพื้นที่ของแบบวิทยายุทธอ่ะ
เออ มันกว้างมากเลยเนาะ
ใช่ แล้วมันเป็นพื้นที่ที่คุณไม่เก่งจริงคุณก็ตาย พอเราบังคับให้ตัวเองไปอยู่ในนั้นอ่ะ อยู่ในสายสายน้ำวนเวียนแรงๆตรงเนี้ย มันมันจะบังคับให้เราพัฒนาเราตัวเองตลอดเวลา เพราะไม่งั้นเราก็จะโดนคนคนรุ่นใหม่แซงขึ้นมา
อ้าวแล้วถ้าบางคน
แล้วก็จะเกิดดราม่าว่า
อืม
เฮ้ยทำไมถ่ายรูปแล้วปริญญารับเงินแค่นี้วะ
อือ ๆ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 
อืมแล้วถ้าบางคนเขายังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะชอบอะไรจริงๆแต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะลองทุกอย่างอ่ะมาค้นหาตัวเองกับการเป็นฟรีแลนซ์อ่ะ
โอ้โห อันนี้แล้วแต่ลักษณะงานเลยเนอะพี่ สมมติทำโลโก้อย่างเงี้ย ผมว่า work
อืม
อืม
นะ รับช่างภาพ
อืม
อันนี้ก็ถือเป็น hobby ได้ ผมว่ามาลองตลาดก่อนได้
อืม
อืมๆ
อืม
แต่อย่างที่บอสบอกนี่ถูก เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยราคาพอทุกคนแม่งจบปุ๊บ แล้วก็มาเป็น Freelance กันหมดอะ ราคาแม่งตัดกันแบบ โอ้โฮ ชนิดที่ว่า
โหดเหรอ
ห้าร้อย บาทได้งานกราฟิกใหญ่โต
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมี มีการตัดของราคา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย อย่างชิ่งมาที่ Rubsarb อะ Rubsarb เคยแบบเซลส์ไหมราคาตัด
ลดราคา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เออ เดี๋ยวลดราคาให้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สำหรับค่าคลิป หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
จอร์จ จอร์จมองว่าไง?
เซลล์พี่ ที่รับทราบเซลล์ก็คือย้ายมา Twitch เราปฏิเสธตัวเราเองไม่ได้ว่า โอเค ถึงแม้ว่าต้นทุนทุกอย่างเราจะเท่าเดิม Quality ทุกอย่างเราเหมือนเดิม
อืม
แต่ตัวเลขที่เขาไปขายลูกค้า มันไม่มีทางเท่าเดิม เพราะว่าเราย้ายแพลตฟอร์ม
อืม
โอเค ถึงแม้ว่าเราจะกลับมาลง YouTube บ้าง แต่พอมัน delay ไป คนก็ไปดู Twitch แหละ ตัวเลขมันก็หายไปเลย
เออ
ต่อมาก็คือพอตัวเลขหาย บางครั้งอัลกอริทึม YouTube ก็ไม่ช่วยเราแล้ว
อืม
อืม
มัน มัน มันจะยิ่งเป็นเงื่อนที่มัดให้มันมั่วขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
สุดท้ายปฏิเสธตัวเลขไม่ได้ ก็
อืม
หั่นราคาเลย
อ
อื
ื
ม
มก็ดูตามอืม
ยอมรับน้อยหน่อย อืม
อืม
สุดท้ายแล้วเรื่อง cash flow อ่ะพี่ ไม่ว่าจะดราม่าตัดราคากัน หรืออะไรก็ตามแต่ทุกอย่างที่เป็นการซื้อขายด้วยเงินเนี่ย ตัวเลขปิดจบมันไม่โกหกเรา ถ้าเกิดว่าเราลดราคาแล้วลูกค้าเข้า เราปฏิเสธไม่ได้ว่าราคาก่อนหน้านี้เราขายแพงเกิน
อื
อืม
คุณจะเถียงด้วยอะไรก็ตามแต่โหของผมแม่งโคตรดีเลยนะเว้ย
มอือ ๆ
craft แบบ handcraft แบบแต่ไม่มีใครซื้ออะแล้วพอคุณลดราคาแล้วมีคน
อืม ๆ
อืม
ซื้ออะแปลว่าคุณขายแพงไป ถ้าเกิดว่ากลับกันพอคุณปรับลงมาถูก คุณทำจนคุณทำงานไม่ไหวอะแปลว่าคุณขายถูกเกิน
อา
อืม
อืมในทางกลับกัน
อืม
ก็ค่อยๆแบบว่าเฮ้ยอัพราคาขึ้นได้
แล้วสมมุติว่า ถ้า ณ ตอนนี้อยู่ในจุดที่ถูกก็ไม่เอา แพงก็ไม่มีเนี่ย ควรออกจากวงการไปเลยไหม หรือว่ายังไงดี?
<laughs>
ไอ้เหี้ยบอสล้มเลย
ไต
ไอ้เหี้ยบอสล้มเลย
คนนั้น
เจอคำถามนี้เข้าไปชอบอะสิมึง
เอ
ชอบอะสิมึง
๊ย
พี่อาร์ตพี่มันคือคนที่ไม่มีทางล้มพี่เชื่อผม
จริงเหรอ?
<chuckles>
จริง
โอ้โฮ คนพร้อมกระทืบกูเยอะจอร์จไม่ต้องห่วง กูล้มแน่นอน <laughs>
<laughs> วันไหนพี่อาร์ตล้มพี่มาบอกผม
อืม
เฮ้ย จอร์จรับพี่เขารับทราบเปล่า
จะ
พี่ได้พี่ได้ทำตัว
ผมแค่อยากรู้เฉยๆ
อ้าว
<chuckles> เอา ไอ้เหี้ยเอ๊ย
<laughs>
ถ้าจอร์จรับพี่อะ ยืนยันว่ารับพี่แน่ ๆ ในวันที่พี่ล้มนะ พี่จะไม่ไหว้ใครในวงการเลยตอนนี้เอาไหม
โอ้โห
<laughs> พูดเล่นนะครับ หยอกเล่นครับ
ไม่หยอกกันจริง
<laughs>
เออ แล้วปัญหา
คือ
Freelance ที่จะโดนทางบ้านบอกว่า ไม่ทำ ไม่ทำงานทำการสักทีเหรอ อย่างเงี้ย บอสเคยโดนไหม ไปหางานหาการทำสักที
ผมไม่เคยโดน ผมว่าเรื่องความรับผิดชอบเนี่ยมันเห็นกันด้วยหลาย ๆ อย่างนะพี่ การเลี้ยงดูของทุกครอบครัวบนโลกอ่ะมันร้อยแปดพันเก้าอยู่แล้ว ควบคุมไม่ได้
อืม
มันต้องมีแปลกๆแหวกๆอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเอากลมๆกลางๆเนี่ยไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ไม่อยากเห็นลูก stable เพียงแต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่ของตัวลูกเหมือนกัน ที่จะทำให้พ่อแม่เขารู้สึกว่า เฮ้ย เออว่ะ เราเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วนะ แน่นอนเป็นฟรีแลนซ์มันสร้างความมั่นคงได้ยากกว่า ถ้าเป็นงานประจำยิ่งองค์กรใหญ่
ใช่
ยิ่งองค์กรนั้นพ่อแม่เรารู้จักโหอันเนี้ยเขาอาจจะหายห่วงเราได้ง่ายกว่าแบบทั้งที่เราอาจจะได้เงินน้อยมากเลยก็ได้
อืม
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องความ stable ผมว่าค่อยๆสร้าง ค่อยๆทำให้เขาเห็นน่ะ เดี๋ยวมันสัมผัสได้เองพี่
เดี๋ยวนี้ยากนะพ่อแม่เราจะเข้าใจลำบากว่ะ
เออ
ไม่ได้เข้าไปทำงาน ไม่มีเงินเดือน แล้วจะอยู่ยังไง อย่างน้องกูเนี่ย เป็นผู้เป็นผู้ช่วยใช่ไหม
อืม
ผู้ช่วยผู้กำกับออกกงออกกอง อะไรเงี้ย
เออ
ทุกวันนี้ป๊าก็ยังห่วง ยังถามตลอดว่าแบบ "อยู่ได้ไหม
โอ้โฮ เป็น
มันเออมีอะไรกินเปล่า?"
เป็นถึงผู้ช่วยแล้วนะ
เออ เป็น มันก็
อืม
แต่คือเขามองว่ามันไม่ได้เหมือนกับอยู่บริษัทอะไรบริษัทหนึ่ง
ยั่งยืนใช่ไหม? อา
เออ ให้มันรู้เรื่องรู้ราวอะไรอย่างเงี้ย
โตมาคนละเจนนะเนาะอืม
มันจะมีออกกองกันทุกวี่ทุกวันหรือยังไง หมดเรื่องนี้แล้วเรื่องหน้าจะมีเหรออะไรเงี้ย
เออ
ออฟฟิศตอกบัตรชัวร์
อืม
ๆ กว่าไหม ได้เงินเดือนแน่นอน แต่เอาจริง ๆ ถ้ายุคสมัยนี้ผมว่ามันกลับตาลปัตรนะพี่จอร์จ คือในองค์กรใหญ่ ๆ เองก็ไม่ได้ว่ายืนยันว่าคุณจะได้มีเงินเยอะมหาศาล แต่ในทางกลับกัน คือถ้าคุณเก่งด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย แม่งทดแทนได้ดีมากเลยอะ ในยุคนี้อะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่พี่ ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
อืม
fact เนี้ยไปไม่ถึง รุ่นพ่อรุ่นแม่เรา
ใช่
อืมอืม
อันเนี้ยเราเราเราแบบกล้าตอบว่าเฮ้ยใช่เลย เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราเห็นนะเนาะ
อย่างกีฬากอล์ฟเงี้ย คือถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะให้ลูกคุณได้ดิบได้ดีเป็นระดับโลกเนี่ย อย่างแรกที่ต้องทำเลยนะ คือไม่ต้องเรียนหนังสือ ต้องอยู่กับมัน อยู่เช้าเย็น เช้าเย็น เช้าเย็น ทีเนี้ยพ่อแม่ก็จะคิดว่า ไอ้บ้า ได้ยังไง ไม่เรียนหนังสือเล่นกอล์ฟ แล้วถ้าวันหนึ่งไปไม่ถึงฝันขึ้นมาทำยังไง นี่อันนี้พ่อแม่คิด
อืม
แต่อีกฝั่งนึงก็คิดว่า อ้าว ก็ถ้าไม่ถึงฝันเนี่ย ก็ไปเป็นโปรสอนสิ ก็ไปอยู่ในสนามกอล์ฟสิ
อืม
ไปเป็นกรรมการสิ ไปเป็นอะไร คือมันแตกยอดออกไปได้
มีอีกหลายอาชีพนะ
เออ มันไม่ใช่ว่า
ใช่ ซึ่งผมมองว่ามันมีในทุกทุกวงการจริงๆนะพี่ลู่ทางอ่ะ
จะต้องตายตรงนั้นนะ อืม ใช่
ทีเนี้ยมันมันคือแบบ
อืม
skill ส่วนตัวแล้วแหละ คนที่เขาจะคุ้ยหา มันคือ survival อ่ะ หนี
อืม
อืม
ตายอ่ะหนีตายอ่ะ คนที่เจอทางก่อนอ่ะ ได้เปรียบ อืม
อืม
ฉะนั้นผมว่าถ้าเกิดจะแนะนำน้องๆนะถ้าจะขยันฝึกตัวเองแล้วอ่ะ ขยันหาลู่ทางด้วย อันนี้ก็สำคัญ
เอาตัวรอดให้ได้
อืม
ใช่ เพราะว่ามันมีทุกวงการจริงๆ
อืม
มีวิธีไหมอย่างเช่นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่กินเหล้ากับรุ่นพี่บ้างอะไรเงี้ยคือวิธีหาลู่ทางในแบบฉบับ
อืม อืมช่องทางมันจะมาได้ยังไง
ที่จอร์จจะแนะนำน้องๆได้
ถ้าเป็นผมผมก็ผมติดวิเคราะห์มั้ง อันนี้อาจจะเป็นข้อดีของการเล่นเกม เกมอ่ะมันเป็นภาพเราเลยเห็นมันได้ชัดไงพี่ แต่พอมันเป็นชีวิตจริงมันไม่มีแบบเป็นรูปธรรมเนอะมันมีแต่นามธรรมอะผมก็ใช้วิธีนี้เล่นเกมผมก็เป็นอย่างเงี้ย คือเรามองเกมที่เป็นภาพแล้วเราหาลู่ทาง ถ้าฉันต้องการ goal อันเนี้ยอะไรคือดีที่สุดวะ อะไรคือเร็วที่สุด อะไรคือได้ผลลัพธ์ดีที่สุด
อืมอืม
ค่อยๆคลาย ค่อยๆเบรกมันออก แล้วเราก็จะค่อยๆเจอ
อืม
หรือเราลองไปเลยก็ได้ บางครั้งเราคิดแล้วเรายังหาคำตอบไม่ได้ ทุ่มไปเลยลองไป
อืม อืม
สำคัญที่สุดก็คงเป็นเรื่องของทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ได้ feedback กลับมา แล้วก็คิด feedback อันนั้น แล้วก็ทำใหม่แล้วก็จะวน
อืม
loop ไปเรื่อยๆ ผมว่าก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้นนะ ทุกคนน่าจะทำได้นะ
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss